สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกท่านมาเลือกชุดนอนนะคะ กันที่ศูนย์การค้า JJMall จตุจักรชั้น สอง ค่ะ กับร้านบ้านชุดนอนนะคะสำหรับที่ร้านนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าบ้านชุดนอนแล้ว คุณจะได้เห็นนะคะแบบสวยๆนะคะ แบบชุดใหม่ๆมากมายให้คุณเลือกเลย ระดับพรีเมียมค่ะ รับรองถูกอกถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ด้านในค่ะ ที่เห็นก็จะมีในส่วนของชุดนอนนะคะ ของคุณผู้หญิงแล้วก็ของคุณผู้ชาย รวมไปถึงเด็กเล็ก แล้วก็ไปจนถึงเด็กโตเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดนอนแบบเสื้อแขนยาว ชุดนอนแบบขาสั้น ชุดนอนแบบขาสามส่วนก็มี หรือจะเป็นในส่วนของชุดนอนแบบกระโปรงค่ะสำหรับชุดนี้เป็นชุดนอนของคุณผู้ชายและของคุณผู้หญิงนะคะ น่าจะเป็นเนื้อผ้าซาตินนะคะ ก็รู้กันอยู่แล้วว่าผ้าซาตินมันลื่น แล้วก็เงาความวาวทิ้งตัวดี เนื้อก็เบาเรียบหรู ตัวผ้ามีน้ำหนักเบาสวมใส่สบายเหมาะกับอากาศบ้านเราเลยล่ะค่ะ วันนี้คนคึกคักมากมายเลยค่ะ คุณผู้ชม โอ้โห ดูสิ อามาด้านนี้ได้นะจ๊ะ บ้านชุดนอนค่ะ ขายราคาสินค้าราคาถูกนะจ๊ะ มีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่มีหมดเลย บ้านชุดนอนนี้นะคะ อยู่ที่ ชั้นสองนะคะ ของศูนย์การค้า JJMall จตุจักรนะจ๊ะ สำหรับใครที่กำลังรับชมอยู่ เดินมาเลือกซื้อกันได้เลย ขึ้นบันไดเลื่อนมานะคะ จากชั้นหนึ่งขึ้นมาปั๊บ นี่เลยค่ะ เลี้ยวขวานะจ๊ะ แล้วก็เจอเลย มีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ให้คุณเลือกนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น ชุดนอนเด็กค่ะ ก็จะมีแบบทั้งเด็กเล็กเด็กโต มีความแบบของผู้หญิงก็มีแบบลายน่ารักน่ารัก ลายเยอะมาก แบบมีให้คุณเลือกเยอะจริงๆพระคุณ เดินเข้ามาดูด้านในกันบ้างค่ะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสื้อผ้าซาตินนะคะ มีหลากหลายแบบหลากหลายลายให้เลือกเลย มีแบบแขนยาวแขนสั้นมีหมดเลยค่ะ ถัดอีกมาก็จะเป็นในส่วนของโซนด้านนี้กันบ้างค่ะ จะเป็นในส่วนของชุดนอนเด็กผู้หญิงนะคะ ลายแบบน่ารักน่ารักมีระบายด้วยนะคะ ชุดจะเป็นผ้าคอตตอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะที่ร้านนี้ พี่หนูสอบถามหน่อย
ว่าไงฮะ
ชุดนอนของที่ร้านนะมีสไตล์ไหนบ้างอะเขาทั้งของผู้เด็กของผู้ใหญ่ของ มีอะไรบ้างอะคะพี่
จริงๆเด็กเราอะเราเริ่มตั้งแต่ขวบหนึ่งเลยนะจริงๆสินค้าร้านเราเนี่ย
อ๋อก็คือ ก็คือเริ่มตั้งแต่หนึ่งขวบ
หนึ่งขวบเลยเบอร์หนึ่งเลย
ถ้าดูด้านหน้าน่าจะเห็นชัดกว่านี้เนาะอันนี้มันไปอุ้ยลูกหักมันไปไม่ถึง
อันนี้มันเด็กผู้หญิงครับ
อ๋อนี่ของเด็กผู้หญิง
แต่ถ้าด้านนอกเด็กผู้ชายใช่เราแยกโซน
อ๋อก็คือมีตั้งแต่หนึ่งขวบสองขวบไปยาวมาเลย
หนึ่งขวบสองขวบสามขวบ
หกถึงหกขวบเหรอคะ
สี่ขวบห้าขวบหกขวบแล้วก็ไปเด็กโตเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง้
โอ้ แล้วก็ไปแล้วก็ไปโอ เด็กมีทุกไซส์เลย
มีทุกไซส์
ของของผู้ชายด้วยเนาะ
ใช่ของเด็กผู้ชายก็เหมือนกันเริ่มเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์หก
อ๋อ
เราไม่มีเบอร์ห้า
ถึงเบอร์หก
เบอร์หกแล้วก็เบอร์แปด
อ๋อ แล้วก็เบอร์แปดถ้าเป็นของผู้ชายใช่ไหมพี่
ใช่เนี่ยเราก็เราก็มีสไตล์ผ้าลื่นๆด้วยนะ
ถ้าเป็นผ้าลื่นๆอันนี้เขาใช้เขาเรียกว่าใช้ผ้าอะไรอะคะที่
ผ้าซาตินนะครับ
ผ้าซาตินมันก็จะทำให้ใส่แล้วมันดู
เห็นไหม ลื่นจับดูสิครับ
ใส่แล้วมันดูแบบว่า
เหมือนรัสเซีย
นุ่มสบายเหมือนอาเสียเสียน้อยเนี่ยที่ความที่มาของเสียน้อยเสียน้อยใส่ชุดนอนนะคะ
ใช่
ก็จะดูน่ารักมันดูลื่นๆเนาะ
ใช่
เวลาใส่นอนมันก็จะดูสบายสบายขึ้น
เด็กผู้หญิงเราก็มีนะครับ
เอามาโชว์กันหน่อยค่ะเด็กผู้หญิง
น่ารักไหม
อู้เด็กผู้หญิงก็ลายน่ารักอะ เดี๋ยวให้ดูให้ให้คุณผู้ชมเขาดูใกล้ๆอ่ามีหลากหลายลายเนาะ
แล้วก็มีเป็นผ้ายืด
มีเป็นแบบคอมีทั้งแบบว่าเป็นเป็นอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อผ้าอะไรนะคะ
ผ้าซาตินนะ
อันนี้ก็เป็นผ้าซาตินเหมือนกันแล้วก็เป็นแบบผ้ายืด
ใช่อันนี้เป็นแบบผ้ายืด
อันนี้ก็เป็นแบบผ้ายืดเนาะ
ครับใช่
ของเรามันเป็นถ้าเกิดเป็นผ้ายืดนี่คือเป็นผ้าคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อ
เป็น ใช่ครับใช่ครับผ้าฝ้าย
ผ้าคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แล้วก็มีเป็นแบบสี่ส่วนก็มี
อ๋อมีแบบสี่ส่วนด้วยอ๋อดีนะปกติเขาก็จะเลือกกันแบบว่า เอ่อขาสั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สินค้าขายดีที่ร้านมันส่วนมากเป็นชุดไหนพี่
ของเราจะไม่มีขาสั้น ก็ส่วน
ก็หรือคะๆกันไป
ส่วนใหญ่ก็ได้ค้าๆกันไปครับ
อ๋อ ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นอะไรไหมเพราะเมื่อกี้หนูเดินเข้ามาเห็นคนเดินเข้ามาเลือกเต็มเลย
ส่วนใหญ่แล้วก็ขายสองชุดสามชุดก็ลดไปตามส่วน
สอง อู้ขายสองชุดสามชุดก็ลดก็ขายให้ในราคาส่งอะเนาะ
ใช่พอแล้ว ใช่ครับ
ก็คือถูกสุดชุดอยู่ประมาณชุดที่เท่าไหร่พี่
อย่างเงี้ยบนห้างเกือบสองพันครับ
อย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าผ้าอะไรอะคะ
ซาตินนะครับ
อ๋อผ้าซาตินเหมือนกัน
ใช่
ก็ที่ร้านมีขายจำพวกผ้าซาตินกับผ้าคอตตอนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นปีกค้างคาว ใช่ครับใช่
อันนี้ความพิเศษมันก็คือแขนมันจะกว้างกว่า
ใช่ ใส่สบาย
ใส่สบายอันนี้เหมาะ
เป็น item ที่ขายดีที่สุด
อ๋ออันนี้หรือขายดี
ใช่
ตกตัวละเท่าไหร่แบบนี้
ห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยห้าสิบด้านนอกเขาขายกันประมาณ
บนห้างขายเกือบสองพันนะครับ
เกือบสองพันแต่ที่ร้านเราขายตัวละห้าร้อยกว่าบาทเองเนาะ
ใช่ครับ
เออซึ่ง มีแบบให้เลือกหลายสีหลายแบบหลายลายเลยมาเลยจ้าคุณผู้ชมคะที่รับชมอยู่ตอนนี้มาเลยนะจ๊ะ สินค้าลดราคานะคะซื้อสามตัวพี่เขาก็ขายให้ในราคาส่งแล้วนะตัวเอง บ้านชุดนอนขึ้นชื่อว่าขึ้นชื่อว่าบ้านชุดนอนรับรองคุณเลือกไม่ผิดหวังเพราะเขามีหลากหลายแบบให้เลือก เดี๋ยวเราไปในส่วนของโซนผู้ชายกันบ้าง
อันนี้ก็เป็นเด็กนะครับแต่เป็นเด็กโตโต
เอ้า ล้อเป็นเด็กโตโต
เด็กโตโต สิบกว่าขวบอย่างเงี้ยครับ
อันนี้สิบกว่าขวบก็ก็เอาไปใส่ได้เนาะ
ใช่
ผ้าซาตินเหมือนกันเนาะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นคออะยังไงอะคอกลม
ใช่ผ้าซาติน คอกลมครับ
คอกลม
คอกลมมีกระดุม
คอกลมแบบมีกระดุมงานละเอียดเนาะ
ใช่
ดูจากเนื้อผ้าก็บางเบาสบายสบายดูงานละเอียดนะคะ
ดูฝีเข็มการเย็บนะครับ
ดูลักษณะของ
ใช่
เข็มเย็บดูว่ามันละเอียดขนาดไหน
ดูห้องในดูห้องใน ดูห้องในดูความคงทนดู
โอ
ดูฝีเข็ม
้
เห็นไหมครับ
เขาเย็บถี่มากเลยเนาะ
ใช่ไม่งั้นมันแตก
อ๋อ มันก็ใส่ได้นานนะเนาะ
ใช่ใส่ได้นานไม่งั้นมันจะแตกใส่ลงเครื่องซักมันจะแตกเลย
อืม มีตัวไหนแนะนำอีกครับพี่
ถ้าคนที่ไม่เป็นมันจะแตก
ถ้าเป็นชุดนอนเป็นแบบ
เนี่ยอันนี้ของ
อันนี้ของผู้ใหญ่ลายเดียวลายอ๋อคนละสีลายแบบเดียวกัน
ผู้ใหญ่ ใช่คนละสีนี่ลายเดียวกันก็มีครับเนี่ยบางคนก็มาซื้อพ่อลูก
พี่ อ๋อพ่อลูกเอ้ยก็เก๋ดีนะ
ใช่พ่อลูก
พ่อลูกได้ใส่คู่กัน
ผมยังมีเด็กเล็กอีกนะเล็ก
อ๋อ ก็คือแบบเด็กเล็กกว่านี้ไซส์นี้สีนี้แบบนี้เลย
ๆใช่ใช่พ่อ
เออใส่กันเป็นแบบครอบครัวพ่อแม่ลูกเนาะ
พ่อลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เด็กสามขวบเอง
อันนี้เด็กสามขวบก็มี เออลายน่ารักอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเจอพ่อลูก
อ่า พ่อลูกแต่แบบนี้ลายผู้หญิงมีไหมอะคะ
อ่า ลายผู้หญิงถ้าถ้าเป็นทรงนี้เราจะไม่มีลายผู้หญิงใช่
ก็ใส่ได้เหมือนกัน อ๋อ ก็คือที่ร้านส่วนมากก็จะ ถ้าเป็นของผู้ใหญ่ก็จะเป็นแบบพวก
บางคนก็มาจับเซ็ตพ่อแม่ลูก
free size อืม
คุณยายบ้างอะไรบ้างอืม
อืม แล้วก็มีผ้า cotton ด้วยเนาะ
ใช่ถ้าตอนก็จะเป็น ลักษณะแขนจ้ำแต่แขนจ้ำเราจะหลวมๆใช่
อืมแต่หนูว่าใส่แบบแบบผ้าซาตินอันอันนั้นน่ะดีกว่า มันดูลื่น
ใช่แขนแขนแขนจ้ำเราก็จะหลวมๆแขนก็ก็กว้างๆมันจะไม่รีบๆเหมือนของฝรั่งที่เขาไว้กันลม
บ้านเรามันแลดูแบบเออ อืม อืมของเรามันจะดูกว้างๆอืม
บ้านเราเมืองร้อน เมืองร้อนเราต้องทำหลวม
ค่ะ ก็ทำหลวมๆหน่อย
ๆใช่ไม่งั้นมันอึดอัด
อืม
แล้วผ้าเราไม่หดนะครับ
อ๋อผ้าผ้าของพี่ไม่หดด้วยไม่หด
ไม่หดซักยังไงลงเตาอบก็ได้ครับลงเครื่องซักน้ำร้อนก็ไม่หดเท่าไหร่ก็เท่านั้น
อืม ลงเตาอบซักน้ำร้อนซักเครื่องยังไงก็ไม่หดแน่นอนนะจ๊ะ
ตามสบายเลยใช่ไม่หดตากแดดจะจัดก็ได้ครับ
อืม ตากแดดจัดๆก็ไม่มีการหดนะคะ
ไม่มีการหด เสื้อก็จะไม่เบี้ยวเคยเห็นเสื้อเบี้ยวไหมครับ
อืม เสื้อแบบเขาเสียทรงอะเนาะอ๋อ
ใช่เสียทรง
ก็ก็เคยเห็นนะ ถ้าสมมุติว่ามันไปปั่นเครื่องอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วไม่ใช่เกิดจากการตัด
อืม ขึ้นอยู่กับการตัดเหรอ
วางเกณฑ์ผ้าไม่ตรง
อืม
เสื้อมันจะเบี้ยวเพื่อเสื้อเสื้อมันจะคืนทรง
ถึงว่าเขาขายของถูกเนาะ
ใช่ บางคนไม่รู้
ใช่
อย่างเขาวาง
ถึงว่าเขาถึงขายของถูก
วางวาง pattern เฮ้ยนิดนิดเดียวก็วางได้แล้วเอาวางนิดเดียวเลยออกมาปุ๊บเสื้อมันจะเบี้ยว
อืม เวลาออกมามันก็ทรงไม่มาทรงไม่ไม่เสมอเนาะมันก็จะเบี้ยว
เนี่ย ถูกเสื้อมันจะเบี้ยว บางคนไม่เข้าใจทำไมแพงจังแต่เอาไปใช้แล้วจะรู้ว่ามันดี
อืม ก็คือถ้าเป็นลายเป็นแบบชุดนอนแบบนี้จริงๆเขามีหลายลายเนาะ
มันทน ใช่มีเยอะครับใช่เด็กโต
ของเด็กโตมีหลายมีหลายไซส์มาเลือกเหอะมีแค่มีครบแทบจะทุกไซส์เลย
ตั้งแต่ เจ็ดแปดขวบไล่มาเรื่อยๆใช่
เจ็ดแปดขวบนะจ๊ะไล่มาเลยนะจ๊ะให้ดูก่อนนะคะ
ใช่แล้วก็ไปเด็กผู้หญิง
อู้มีแบบให้เลือกเยอะมากอะ
แล้วก็เด็กผู้หญิง
ลายก็น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
ดูมังกรแดง
เออ ดูดูบังกรแดงดีกว่า ใส่แล้วดูดีมีอะไร มีอาเสียนอน อ่ะ
ห้องเต้น้อย
ห้องห้องเต้น้อยนอนนะจ๊ะอันนี้ ก็ไม่น้อยนะ
ใช่ <laughs> ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าจะมาเลือกส่วนใหญ่จะมาซื้อซาตินครับเพราะ
อ๋อ
ท้องตลาดไม่มี
อ
ท้องตืลาดจะไม่มีเพราะมันเย็บยากดูมีระบายด้วยนะ
ม อืม
ดูมีระบายด้วยนะ
อันนี้ตัวนี้มันจะมีแบบเป็นของผู้หญิงเนาะ อันนี้ไซส์เอ็กซ์
ใช่เด็กผู้หญิงของของเด็กโตโต
แอล เด็กโตนะคะ งานละเอียดมีระบาย นี่เห็นไหม งานละเอียด มีระบาย ดูงานเย็บซะก่อนนะคะ ซื้อที่นี่ไม่ผิดหวังนะคะ บ้านชุดนอนค่ะ มีหลายสีด้วยนะตัวเอง เข้ามาเลือกชมกันได้นะคะ มีแบบสามส่วนก็มีเนาะ อันนี้ใช่ขาสามส่วนไหมคะ
ไม่ใช่ครับอันนี้เด็กเด็กเล็กมันตามไซส์ตามไซส์ไล่มาตามไซส์เลย
อ๋อของเด็กเล็กอืม เด็กเล็กไป
ไซส์เล็ก ไล่มาเรื่อยๆเด็กเล็กเราจะมีทั้งหมดเอ
อื่ม
อเด็กเล็กเราจะมีหนึ่งสองสามสี่หกแปดหกไซส์เด็กโตมีสี่ไซส์
หกไซส์เด็กเล็กหกไซส์ อืม
ก็ทั้งหมดมีสิบไซส์สิบไซส์เด็ก
อืม
คุมทุกคุมทุกอายุอยู่ละจนวัยรุ่นเลย
คุ้มทุกอายุ เรียกได้ว่ามาแล้วคุ้ม
ใช่มาแล้วได้ทุกคน
มาแล้วได้ไซส์แน่นอน ได้ทุกคน
ได้ทุกคน
แล้วถ้าเกิดสมมุติลูกค้าเขาดูวิดีโอนี้อยู่พี่ ถ้าเกิดเขาสนใจสินค้าของพี่สามารถ
ส่งก็ได้ครับติดตามได้ในเพจเลยครับบ้านชุดนอน
ติดตามได้ที่ไหน
เจ เจ มอ
อ๋อ ทั้งไลน์ทั้งในเพจก็คือ
ใช่ในเพจก็มี
ติดตามได้เลย
Google ก็ได้บ้านชุดนอน เจ เจ มอขึ้นเลย
อืม ก็คือคนไหนสนใจสินค้าสามารถ เอ่อ ติดต่อพี่เขาได้นะคะ บ้านชุดนอนนะคะ ในเพจในไลน์ก็ติดต่อเขาเข้ามามาอัปเดตไซส์ใหม่ๆเนาะ พี่เขาลงตลอดเวลานะ
ใช่
จะบอกให้นะจ๊ะ
ใช่ นามสกุล เจ เจ มอครับขึ้นเลย
นาม <laughs> อ้าว
อ้าวจริงๆ นามสกุล เจ เจมอ
search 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 นามสกุลเจเจมอก็ขึ้นเลยละ
ใช่ ไม่งั้นมันไม่ขึ้นนะถ้าขึ้นบ้านชุดนอน
เออ
เจ เจ มอปุ๊บมันขึ้นเลย
ร้านอยู่ตรงไหนก็คือบริเวณ
ชั้นสอง
ชั้นสองของ
บันไดเลื่อนหน้าห้าง
เจเจมอจตุจักรนะคะ ติดกันกับบันไดเลื่อนขาลงเลย ไปชั้นหนึ่งนะคะ คือชั้นสองนะคะ บ้านชุดนอนค่ะ สามารถมาช้อปปิ้งกันได้เลยนะ อยากให้คุณลูกค้ามาเลือกชุดนอนบ้านชุดนอนที่ร้านนี้ เพราะมีสินค้าให้คุณเลือกเยอะมากๆเลยทีเดียวรับรองคุณมาถึงที่แล้วจะต้องได้ซื้ออย่างแน่นอน เพราะว่าเขามีหลากหลายแบบหลากหลายราย แล้วก็มีทุกไซส์ให้คุณเลือกด้วยนะคะ ไม่ผิดหวังเข้ามาแล้วได้จ่ายตังค์แน่นอน <laughs> ราคาก็ย่อมเยานะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ ปกติหาคุณภาพดีๆ เกรดดีๆ แบบนี้ พรีเมียมแบบนี้ ราคาถูกแบบนี้ไม่มีแล้วนะจ๊ะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ กับบ้านชุดนอนค่ะ และเท่านั้นยังไม่พอค่ะคุณขามาเดินทางมาเที่ยว เจเจมอแล้วนะคะ เรายังมีในส่วนของท่านใดที่นำรถยนต์มานะคะ เพียงท่านซื้อสินค้าใน เจเจมอค่ะ คูณครบ แปดร้อย บาทขึ้นไป สแกนบัตรจอดรถฟรี สาม ชั่วโมงค่ะ ก็ง่ายๆเช่นเดียวกันสำหรับนะคะ ท่านไหนที่นำรถยนต์มาซื้อสินค้าครบ แปดร้อย บาทนะคะ สามารถนำบัตรจอดรถยนต์ของท่านนั่นแหละ แล้วก็ใบเสร็จควบคู่กันไปเลยไปยื่นที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งนะคะ เราสแกนบัตรให้คุณนะคะ บัตรจอดรถให้คุณเนี่ยฟรีไปเลยจอดฟรี สาม ชั่วโมงค่ะ หรือท่านไหนอยากจะร่วมสนุกนะคะ รับของสมนาคุณฟรีก็สามารถก็ง่ายๆเช่นเดียวกันค่ะ ท่านไหนที่ดูวิดีโอนี้แล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะวิดีโอนี้นะคะ รับทันทีค่ะ ของสมนาคุณฟรีเป็นในส่วนของสเปรย์แอลกอฮอล์หนึ่งชิ้นที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งเช่นเดียวกัน ก็ฝากด้วยนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าที่บ้านชุดนอนในส่วนของ เจ เจ มอลล์ ค่ะ ที่นี่เปิดทุกวันถูกทุกวันนะคะ มาช้อปปิ้งก็ได้ทุกๆวันเลย ไม่ต้องมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะ มาได้ทุกๆวันค่ะ ก็ฝากด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มาบอกโปรดีๆกับเราค่ะ